โอ้โห คนเยอะมากเลย ของกินก็เยอะนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อโคขุนนะครับ นกกระทาหันก็มี น่าทานมากเลยนะครับ นกกระทาหัน แมลงทอดก็น่ากินมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผัดหมี่ผัดไทยนะครับ ผัดมาม่านะครับ ร้านผัดหมี่เมืองนนท์นะครับ ร้านนี้ขายยำปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็ยำกุ้งนะครับ ตรงนี้ก็น่าทานมากเลย ช่วงนี้กินเผ็ดไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะครับ ขายกล่องละ100นะครับ ตรงนี้ ไก่ย่างธีรพันธ์นะครับ งานนี้ก็มานะครับ มาเกือบทุกงานนะครับ ไก่ย่างธีรพันธ์นะครับ เดินมาโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะปาลูกโป่งนะครับ ปาลูกโป่งยิงปืนนะครับ ประชันความแม่นนะครับ ตรงนี้ มายืนดูเขายิงปืนนะครับ 5 ลูก 30 นะครับ 10 ลูก 50 ฮอทดอกทอดก็น่าทานมากเลยนะครับ น้องหมูน่ารักมากเลย เจอน้องหมูน้องกระต่ายอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อย่างหมูย่างนะครับ สูตรโบราณนะครับ ขายไม้ละ10 บาท เป็นกางเกงขาสั้นนะครับ มีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะครับ ภายในงานก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับ ของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ
ทำบุญถวายภัตตาหารเพลกับพระสงฆ์ ก็ขอกราบเรียนเชิญได้เลยนะที่ บริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถตรงนี้นะครับ ทิศทาง
มาถึงนี้แล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับ
ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีแต่ความสุขกายสุขใจ
มาไหว้หลวงพ่อวัดอินทร์นะครับ อายุมากกว่า 300 ปีนะครับ
จะคิดจะนึกประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สำเร็จ ที่ร่วมทำบุญใน
นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นสถานหลวงพ่อวัดอินทร์นะครับ
ภัตตาหาร กับพระสงฆ์สามเณรที่มา
อายุมากกว่า 300 ปีนะครับ ตรงนี้
แห่งนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญได้เลยนะ ส่วนท่านใดนะครับส่วนท่านใดที่ทางความหมดเวรชนความไกล ก็ขออนุโมทนานะครับศรัทธาศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่
ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในพระวิหารนะครับ ของหลวงพ่อวัดอินทร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ วิจิตรงดงามมากเลย
แล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินฝั่งนู้นนะครับ
ได้เลยนะ
ไปไหว้หลวงพ่อโตกัน
ดีนะทำบุญถวายภัตตาหารเพลนะกับพระสงฆ์สามเณร จาก
คนมาทำบุญกันเยอะเลยนะครับ วันนี้วันที่1มีนานะครับ2568นะครับ มาเที่ยวงานประจำปีวัดอินทรวิหารนะครับ อยู่บางขุนพรหมนะครับ งานก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่1ถึงวันที่10นะครับ10วัน10คืนนะครับ
เชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะถ่ายรูปน้องได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงของเด็กนักเรียนนะครับ
แล้วก็สามารถอุดหนุนพวงมาลัยเรานะคะ 20บาทเท่านั้นนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ก็มีการแสดงทุกวันนะครับ 10 วัน10 คืนเลย
ครับผมเดี๋ยวขอเชิญคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคุณครูสุพรทิพย์ครับผมและพิรากรนะขึ้นถ่ายรูปบันทึกภาพกับน้องๆนักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนอินทรวิหารนะครับและขอเรียนเชิญดรเบญจมาศหากล้านะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดอินทรวิหารนะฮะขอเรียนเชิญดรเบญจมาศนะครับขึ้นบันทึกภาพกับนักเรียนศิษย์เก่าวัดอินทรวิหารนะครับ ครับผมซึ่งการแสดงที่จบไปเมื่อสักครู่นะฮะก็จะเป็นอีสานนั่นเองเป็นวงดนตรีพื้นบ้านของอีสาน
ขออภิวาทพระสมโณรูปสมศรี
ซึ่งได้รับความนิยมในยุคก่อนที่โปงลางจะดังนะฮะนิยมใช้ประกอบขบวนแห่ต่างๆซึ่งเครื่องดนตรีหลัก
นอนวลีน้อมจิตจิตประสงค์ อัญชลีน้อยๆค่อยบรรจงมาปิดทองพระเชิญที่กองอำนวยการก่อนนะครับ
จะ
เชิญไปนะครับคนละชุดละชุด ตั้งจิตมาเป็นกุศลตั้งใจเป็นสัมมาแล้วอันนี้ท่านที่เป็นถือได้อนุโมทนาคุณขวัญใจเฉลยสำราญ
ลำดับที่
ก็ขออนุโมทนานะครับสายทานศรัทธา ขออนุโมทนากับคุณทิพยุภา รุ่งเรืองอาริยะ นะครับคุณช
ตรงนี้ผ้าปูที่นอนนะครับ ขายผืนละ140 บาทนะครับ ตรงนี้ของเล่นก็มีมาขายนะครับ
ก็ขอตั้งนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณอาภา คุณอรดี
เมื่อ
สุดดี คุณอมรรัตน์
ครับก็ขอเชิญนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับคณะชาวไทย
ตรงนี้เป็นกระต่ายนะครับเขาขายนะครับ ตรงนี้ ตัวละ150นะครับ เป็นกระต่ายแคะนะครับ นี่ครับน่ารักทุกตัวเลย ใครที่ดูคลิปนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ต้องมานะครับงานมี10วัน10คืนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่1ถึง10มีนาคม2568นะครับ